สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดร.สมนึก นนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ ในช่วงสถานการณ์ตรงนี้นะครับเราก็มีหลายคลิปที่พูดออกมาแล้วก็ อาจจะเกี่ยวพันไปเรื่องการ สถานที่การติวบ้างการ ไปอ่านหนังสือหรือว่ามีกิจกรรม อาจจะเป็นไลฟ์สดบ้าง การเข้าไปออนไลน์ในระบบบ้างนะครับทีนี้วันนี้เราก็จะมาคุยกัน ถึงวิธีการที่เราจะหาวิธีช่วยพวกเราให้ได้เป็นครูนะครับเนื่องจากว่า โดยกระบวนการคัดเลือกเนี่ยใช้เวลาแค่เดือนเดียวนะครับเดือนเดียวก็คือ ประกาศ เพื่อรับสมัครเนี่ยประกาศก่อนสมัคร7วัน แล้วก็รับสมัครอีก7วัน หลังจากรับสมัครอีก7วันก็จะดำเนินการ เรียกว่า กระบวนการ ประกาศกระบวนการดำเนินการต่างๆอีกประมาณ15วันก็จะถึงวันสอบเพราะนั้น30วันนี่ถึงวันสอบนะครับเรื่องของเรื่องทีนี้30วันเนี่ยมันก็เหมือนนักกีฬาที่ซ้อมมาเป็นปีวิ่งแค่100เมตร50เมตรหรือ200เมตรในเวลาแค่ 10-20 วินาทีนะครับ เพราะนั้นตัวนี้คือตัวปัญหาของเราว่า เมื่อกระบวนการคัดเลือกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแต่ตัวเราเองเนี่ยจะรอให้เขาประกาศแล้วดำเนินการ อ่านหนังสือติวอะไรเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับคนที่พร้อมกว่าคนนั้นก็เป็นคนชนะไปเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จไปเพราะนั้นเราก็เลยหาวิธี จะช่วยท่านนะครับในฐานะที่เราเป็นเครือข่ายกันเป็นสมาชิกกันรู้จักกันมาแล้วพูดแนะนำกันมาตั้งนานเสร็จแล้วจะปล่อยกันไปเฉยๆก็คงไม่ได้นะครับ เพราะนั้น ในช่วงต้นเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องเอกสารก่อนนะครับเอาว่าเป็นเอกสาร ที่เราทำอยู่ที่ประชาสัมพันธ์ไปแล้วก็จะมีชุดข้อสอบนะครับชุดข้อสอบของเราเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด15รายการนะครับ15รายการข้อสอบก็ รวมๆแล้วก็จะประมาณ 2,000 กว่าข้อ นะครับทุกเรื่องที่มีประกาศใน ประกาศทุกระดับนั่นแหละนะครับ ทุกระดับแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมบ้างก็คือภาษาไทยสำหรับท้องถิ่นจะสอบวิชาความรู้เกี่ยวกับภาษาไทย แล้วก็ข้าราชการพลเรือนก็จะสอบเพียงภาคกภาคขก็คือ การคิดวิเคราะห์กับภาษาอังกฤษตัวที่เป็นวิชาหลักของเขาไปก่อนส่วนครูที่เหลือเนี่ยนะครับก็ ครู กรณีพิเศษนี่ก็จะ เป็นเนื้อหาอีกแบบหนึ่งแต่ว่า ตัดแค่คือไม่มีแค่ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ออกนอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่า ชื่อเปลี่ยนไปสอบน้อยกว่าแค่นั้นเองก็คือสอบคะแนนเต็ม หน่วยวิชาละ50คะแนนเนี่ยนะครับภาคก100คะแนนก็มี2กลุ่ม ภาคคมี200มี100คะแนนก็2กลุ่ม รวมแล้วอย่างละ50คะแนนนี่กรณีพิเศษเขาสอบ น้อยนะครับสอบน้อยแต่ว่า เนื้อหาก็กว้างเท่ากันนะครับไม่มีแค่คิดวิเคราะห์กับการเป็นข้าราชการที่ดีแต่จริงๆแล้วข้าราชการที่ดีเนี่ยก็ มีอยู่นะครับเพียงแต่มันแทรกอยู่ในจรรยาบรรณพวกวินัยข้าราชการครูแค่นั้นเองเพราะนั้น การที่เรามีเอกสารหนึ่งตัวอย่างข้อสอบหรือว่าข้อสอบที่กลั่นแล้วเนี่ยในเอกสารชุด15ชุดเนี่ยนะครับ 2,000 กว่าข้อเนี่ยก็ เพื่อให้คนที่มีเวลาน้อยนี่เอาไป อ่านทำข้อสอบแล้วก็ ตรวจสอบเฉลยด้วยตัวเองนะครับก็คือโดยการเปิดหนังสือหาคำตอบที่ถูกต้องเสร็จแล้วก็ ดูเฉลยกับเราว่าถูก ต้องไหมเข้าใจไหมตรงกันไหม แล้วก็นำไปใช้ได้ ไหมในกรณีอื่นๆก็คือข้อสอบลักษณะเดียวกันแต่ถามคนละแง่มุมเนี่ย เราคิด รอบคอบครบถ้วน พอที่จะตอบคำถามนั้นได้อย่างแบบว่ารู้เข้าใจแล้วก็วินิจฉัย ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ตัวอย่างตัวที่1อันที่2ก็จะเป็นหนังสือนะครับหนังสือนี้ก็จะเป็น <coughs> เล่มๆนะครับมีทั้งหมดอยู่ <coughs> 10 เล่ม 10 เล่มก็จะมีตั้งแต่การคิดวิเคราะห์ มีภาษาอังกฤษมีการเป็นข้าราชการที่ดีประสบการณ์วิชาชีพครูกฎหมายที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ครูแล้วก็การปฏิรูปการศึกษานะครับก็จะเป็น6แล้วก็ อาจจะมีข่าวเหตุการณ์มี ความรู้เกี่ยวกับการสอบใบประกอบวิชาชีพครูไปด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นตัวประกอบเข้ามาแล้วก็ ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นภาษาไทยกับ ความรู้เกี่ยวกับ อื่นๆอีกนะครับอันประเด็นหนึ่งเพราะฉะนั้นในเอกสารของเรานี่จะมีรวมแล้วเนี่ยมี4กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเป็นเอกสารเรียนออนไลน์กลุ่มที่2เป็นเอกสารสอบ นี่คือเอกสารข้อสอบทางลัดคือข้อสอบสรุปรวมอย่างชุดละ200ข้อ600ข้อเนี่ยชุดหนึ่งแล้วก็ เฉพาะข้อสอบรายวิชา ย่อยรายวิชาชุดหนึ่งแล้วก็เอกสารเป็น รายละเอียดของเนื้อหาในแต่ละวิชาซึ่งตอนนี้ก็กลั่นได้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับ ซึ่งการซื้อเอกสารที่ของเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวขึ้นในประกาศเดี๋ยวดูในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปนี้ นะครับก็จะมีแถมให้ก็คือวิชาเอกแล้วก็สรุปเหตุการณ์ในช่วงที่จะสอบสัก15วันเนี่ยก็จะส่งเป็น PDF ให้นะครับในกระบวนการนี้เพราะนั้นสำหรับเอกสารของเราเนี่ยนะครับตรวจสอบดูรายละเอียดว่าใครต้องการเอกสารอะไรชุดไหน สั่งซื้อมาได้ตามราคาที่กำหนดอยู่ใน เอกสารที่อยู่ในตารางแนบนะครับส่วนชุด เอกสารที่ประกอบด้วยทั้งสรุปเก่งเนี่ย6ชุดที่ว่านี้นะครับมีชุดข้อสอบเนี่ยเราขายเป็นชุด เนื่องจากว่ามันมาพร้อมกันนะครับก็ชุดละ โดยปกติเราขาย 1,400 บาทนะครับตอนนี้เราขายเพียง950 บาทรวมค่าส่ง นะครับอันนี้ก็ในรายละเอียดขึ้นปกให้ดูนะครับตัวอย่างแล้วก็ สนใจก็ ทักมาก่อนก็ได้ถามรายละเอียดมาก่อนก็ได้ แล้วเราก็จะ ตอบคำถามแล้วก็ค่อยสั่งซื้อมานะครับเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายอันนี้เป็นประเด็นของการเตรียมตัวแล้วไม่รู้ว่าจะไปดูอะไรเพราะว่า ออฟไลน์ก็ไม่ได้นะครับไปดูออนไลน์ บ้างอ่านเองบ้าง ซ้อมไปก่อนนะครับจนถึงใกล้เวลาแล้วเราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เอกสาร ตัวอย่างได้ขึ้นให้ดูแล้วก็มีอะไรก็ปรึกษาดร.สมนึกอีกทีหนึ่งทั้งในไลน์กลุ่มเฟซแล้วก็ ใน YouTube นี้นะครับคอมเมนต์ท้ายคลิปก็ ตอบถามมาได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ดร.สมนึก นนธิจันทร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่อยคุยกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ